สำหรับช่วงล่าท้าผีนะฮะได้ดูเลยครับสำหรับคนที่ติดตามใน Twitter ของผมเนี่ยนะฮะเห็นเลยว่ามีคนเนี่ยส่งกันเข้ามาเยอะมากว่า อยากจะให้คนนั้นคนนี้เนี่ยมาร่วมรายการของเราในช่วงล่าท้าผีเนี่ย
ขอบอกไปก่อนเลยครับผม
ทำไมอ่ะ
มีพี่อยู่คนหนึ่งผมนี่ชอบเขามากๆเลยนะครับผม
อ่าฮะ
บัวขาวปอประมุข
นักมวยเหรอ
นักมวยนี่
เฮ้ยคนนี้ดัง
นักมวยเควันเลยแหละ
โอ้
โหที่ญี่ปุ่นนี่ดังมากๆเลยนะ
ครับ
เขาจะมาล่าท้าผี
เฮ้ยมัวเปล่า
ท้าเขาเลย
มัวเปล่า
ท้าเขาเลย
จริงเหรอ
พี่บัวขาวถ้าแน่จริง มาล่าท้าผีสิครับ แต่ผมต้องขอเตือน นิดนึงเลยนะฮะ
ทำไม
สำหรับผีกระสือห้ามมา
เพราะว่า
ถ้าเจอพี่บัวขาวโดนเตะไส้แตกกันดิ
ก็ไม่รู้ว่าคุณบัวขาวจะเตะผีหรือจะวิ่งหนีกันแน่นะครับนั่น
ส่วนผู้ชมทางบ้านนะครับก็สามารถจะสมัครเข้ามาร่วมล่าท้าผีก็ได้นะครับที่ ghosttv@workpoint.co.th นั่นเองสมัครกันเข้ามาเยอะๆครับ
ครับผม
ครับติดตามดูนะฮะว่าวันนี้ภารกิจจะเป็นที่ไหนนะครับแล้วก็ผีจะเจอหรือเปล่าไปดูครับ
ช่วงล่าท้าผี ล่าท้าผีในค่ำคืนนี้เราไปกันที่บ้านร้างหลังหนึ่งที่ถูกปล่อยทิ้งร้างไว้ตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จหลังจากเจ้าของบ้านทิ้งบ้านหลังนี้ไปวัยรุ่นก็เข้ามาใช้ที่นี่
ผมอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับได้สัมผัสแล้วก็ได้เห็นนะครับ กับช่วงเวลาที่คุณเจนได้เข้าไปในบ้านที่เราจะปฏิบัติภารกิจล่าท้าผีกันครับเชิญครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างบอกได้เลยว่าเจ้าที่ที่เนี่ยแรง หมู่บ้านหลังนี้ก่อนที่จะมาสร้างที่ดินแห่งนี้เคยเป็นป่าช้านะคะบอกได้เลยว่าถ้าผู้ล่าท้าผีหรือที่มาทำภารกิจในครั้งนี้เนี่ยถ้าได้เข้ามา ท่านอาจจะได้พบหรือได้เห็นหรือได้สัมผัสกับผู้หญิงผมยาวและผู้ชายที่เป็นคนงานก่อสร้างในบ้านหลังนี้ก็เป็นได้ค่ะ
และนั่น
มีใครบ้างครับ
ก็ผมมากับน้องชายครับชื่อตุมตามครับ
สวัสดีครับผมชื่อตาม
แล้วก็มีอีกสองคนครับถั่วกับปาล์ม
นี่ครับเราสองคนครับ เราเป็นคู่หนึ่ง
แล้วคิดยังไงกับ บ้านหลังนี้มั้งครับคุณว่ามันมีอะไรไหมครับคุณบอม
พี่
ยานทิพย์
ยานที่อะไรพี่พาผมมาเฮ้ย แต่ตกใจพี่พาผมมาพี่อย่ามาถามผมดิ พี่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอ่ะ
แล้วความกล้ากี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณตาม
0.01 ครับ
แล้วคุณมาร์คครับกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่มีเลย
กลัวไหมครับ
กลัว
ดูจากหน้าแล้วติ่มมาก
ผมจะพาไปดูบ่อน้ำที่มีคนจมน้ำครับ
โอเคเลย
นี่ครับพี่ครับบ่อนี้เลยครับ
ตรงไหนครับ
ข้างๆเนี่ยพี่ ตรงนี้
เป็นบ่อที่มีคนได้ยินเสียง
เสียงอะไรครับ
พี่รอตกน้ำพี่
เสียงอะไรครับ
พี่ดูตรงศาลาดิพี่
ก็ผมว่ามัน
จุดเดียวกับที่เจนสัมผัสได้ห้องนั้น
ผมเห็นว่ามันต้องมีอะไรแน่เลย
ตรงไหนครับ
ผมว่าผมมีอะไรบางอย่าง
เสียงอะไรฮะ
กินอะไรแปลกๆพี่
กินอะไร
มึงเหยียบขี้ใช่ป่ะ
สงสัย
ใช่เลย
ตูมตาม
เหยียบขี้ครับ
น่าอายมากครับ แต่ผมไม่สามารถบอกได้ครับ
คุณว่าน่ากลัวไหมครับความมีจริงไหมครับในบ้านหลังนี้
ผมก็ไม่แน่ใจครับว่ามีเปล่าแต่ในส่วนตัวผมแล้วผมเชื่อครับ
ครับผมแล้วคุณตามนะครับ
ดูหัวตั้งหมดแล้วกลัวมาก
คุณว่าแบบ เชื่อมันว่ามีครับกี่เปอร์เซ็นต์
50-50
50-50คุณมาครับ
มึงเชื่อเราเหี้ยเหรอ
ผมคุยโทรศัพท์มาผมไม่ได้เข้าไปเลย
อ๋อครับไม่ได้เข้าไป คุณปาล์มครับเป็นไรครับ
กลัวผมลุกอะดูดิ
เฮ้ยพี่
อะไรครับ อะไรอีกอะบอม
พี่ดูข้างหลังพี่เฮ้ย มันเป็นเหี้ยกันไม่รู้
ไม่ได้เงา
เงา
เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็น มันคือเงาเหี้ยอะไร
ว่านะครับ
ครับ
มาจากวิญญาณเป็ดครับ
มาแดกนกมาแดกนก
มาจากวิญญาณเป็ดครับ
เฮ้ยวิญญาณนก
เป็ดกินนกครับ
วิญญาณ หมาแดกนกหมาแดกนกเฮ้ยกูเห็นเอ้ยดูวิญญาณกวางวิญญาณกวางเนี่ย
แล้วก็ฝากผู้ชมด้วยกันแล้วกันนะครับโดยว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะครับถ้าบังเอิญไปถ่ายได้นะครับจากกล้องอะไรก็ตามแต่นะครับก็ส่งเข้ามากันแล้วกันนะครับที่ ghosttv@workpoint.co.th นะครับทางด้านรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy เนี่ยมอบของรางวัลให้มูลค่า 5,000 บาทรออยู่ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราติดตามชมช่วงต่อไปได้เลยครับ